ครั้งแรกเหมือนกันที่ที่มาแคมปิ้งแบบนี้ แล้ว อืม เออ สวัสดีค่ะเพื่อนๆอยู่กับหญิงในช่องฟามฝรั่งเศสค่ะ คลิปนี้หญิงมีสถานที่สุดปังมาฝากทุกคนสำหรับใครที่ชอบเออเที่ยวสนุกแบบครอบครัวนะคะ ธรรมชาติแบบจุกๆเลยต้องมาที่นี่เลยค่ะ Capfun Zagarella ทุกคนจะมีสวนน้ำขนาดใหญ่นะคะ จะมีทั้งแบบ indoor outdoor แล้วก็จะมีแบบสไลเดอร์มีเป็นสวนน้ำขนาดใหญ่แล้วขณะเดียวกันน่ะ ข้างๆน่ะ เดินข้ามถนนไปนิดหน่อย ก็จะเป็นสวนป่า เดินป่าแบบชิลๆกลิ่นแบบไมโอแบบดี เดี๋ยวพาไปดูเป็นยังไงนะ ไปดูกันค่ะ
เพื่อให้เห็นภาพทุกคนเรามาชมบรรยากาศภายนอกกันก่อนนะคะ ก็จะอยู่เป็นหลังเป็นหลังแบบนี้เลย แล้วก็ส่วนภายในเนี่ยก็ถือว่าสะดวกสบายมากๆนะคะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลย แต่ที่หญิงอยากจะให้สังเกตเนี่ยก็คือเขาจะไม่มีผ้าปูที่นอนให้นะ ก็จะมีผ้าห่มมีหมอนให้ แต่ว่าส่วนผ้าปูเนี่ยเราจะไปเช่าที่นู่นก็ได้ หรือเราจะพกไปเองก็ได้ แล้วแต่ความสะดวกค่ะ ก็เป็นแบบเออเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันค่ะ สนุกดีแปลกใหม่แปลกใหม่
อันนี้ก็จะเป็นโซนด้านหลังนะทุกคนเห็นไหมตรงนู้นก็จะมีที่ทำบาร์บีคิวเผื่อใครอยากจะทำปิ้งย่างก็มาเช่าเขาได้ สนามเปตองกว้างๆเลยจ้ะเดินมาทางนี้นะทุกคนก็จะมีเป็นแบบว่า โต๊ะทานปิกนิก สนามเด็กเล่นสำหรับเด็กเล็ก สนามบาสทางนู้นเลยแล้วก็ทุกๆวันนะเขาก็จะมีเป็นบ้านบอลที่แบบว่าเป่าลม แล้วพอตอนกลางคืนเขาก็จะ เออเขาจะทำให้มันแฟบลงเพื่อความปลอดภัย แบบกิจกรรมแน่นมาก สุดทางตรงนั้นก็มีสนามวอลเลย์แล้วก็มีชิงช้า คือไม่เหงาอะถ้ามามีมีเด็กเล็กยังไงก็ไม่เหงาค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปเล่นน้ำกันไปสระว่ายน้ำกันนะคะ ทริปนี้มีจอน่ามีเด็กๆค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงสระว่ายน้ำแล้วทุกคนหญิงก็นั่งเฝ้านั่งรอนั่งแบบว่าดื่มด่ำบรรยากาศรอเด็กเล่นสไลเดอร์เราก็อาบแดดเล่นน้ำไปตามภาษานะคะ แล้วก็มีเวลามาคุยกับเพื่อนทุกคน เดี๋ยวหญิงจะพาไปดูที่พักที่พักของเราจะเป็น mobilhome นะคะ ในส่วนของ mobilhome เนี่ยเขาก็จะให้ครัวห้องนอนห้องนอนหญิงมีสองห้องนะเพราะหญิงจองมาเป็นแบบหกคน มีโต๊ะทานข้าว มีเครื่องอุปกรณ์ทำความสะอาด คือใครอยากทำครัวนี่ทำได้สบายเลย อุปกรณ์เขามีให้จานกระทะช้อนส้อมมีหมดเลย ส่วนของกิน แล้วเขาจะมีซูเปอร์มาร์เก็ตข้างในนี้ให้ แต่ว่าหญิงเป็นคนเยอะไง เยอะในเรื่องของการกิน หญิงก็ต้องออกไปซูเปอร์มาร์เก็ตข้างนอก แล้วก็ออกมาซื้อ เพราะว่าหญิงมีความรู้สึกว่า อยากจะกินให้มันเต็มที่ อยากจะดื่มให้มันเต็มที่ แล้วก็อยากจะสนุกให้มันเต็มที่ให้สมกับการรอคอยของเรานะคะ กิจกรรมเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยทุกคน กิจกรรมเนี้ยเขาจะมีเป็นตารางมาให้เลยนะ คือตั้งแต่วันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสทั้งอาทิตย์เขาจะมีบอกเลยว่าวันนี้มีปาร์ตี้โฟม วันนี้มีอ่ามายากล วันนี้มีโชว์ต้อนรับ วันนี้คือเมื่อวานนี้มีอะไรนะ มีอ่าขี่ม้าน้อย ขี่ม้าเด็ก คือกิจกรรมสำหรับเด็กคือแน่นมาก ครบมาก แล้วก็ต่อให้เป็นแบบ เป็นวัยรุ่นน่ะ เขาก็มีกลุ่มเป็นวัยรุ่น คือ คือเอาจริงๆอะเด็กอะไม่เหงา ตัวหญิงอะชอบมาก แล้วก็หญิงคิดว่าตอบโจทย์สำหรับพ่อแม่ได้พักผ่อน ลูกก็ happy enjoy หญิงว่าตรงนี้ดีมากเลยนะคะ ส่วนในเรื่องของการจองนะคะ ทุกคนต้องวางแผนให้ดีๆ โดยเฉพาะช่วงเนี้ยเดือนสิงหาเนี่ยจะเป็นช่วงที่เด็กปิดเทอมใหญ่ของฝรั่งเศสทุกคน มันจะเต็มเร็วมากแล้วมันก็จะแพงมาก คือหญิงมาที่เนี่ยหญิงจองตั้งแต่เดือนกุมภาหญิงก็จองก่อนล่วงหน้านะหกเดือน แล้วก็ อะไรก็แพง อะไรก็แพง คนก็จะเยอะ แต่เราต้องทำใจ เพราะฉะนั้นการวางแผนที่ดีอะทุกคนมันจะทำให้เราเที่ยวอย่างสบายใจ เราไม่แออัด เราไม่เครียด เราก็จะได้ฟีลนี้บรรยากาศนี้ทุกคน แต่ต้องวางแผนให้ดีค่ะ ราคาก็แอบแรง แอบแรง แต่ว่านี่คือแคมปิ้งที่หญิงเลือกที่จะมีครบครันแบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าบางคนเขาชอบแบบเงียบๆ เขาก็เลือกแคมปิ้งที่มีแค่ที่พักกับสระว่ายน้ำ ราคาก็จะถูกลงมา ที่ที่ไม่มีทะเลราคาก็จะถูกลงมา คือมันแล้วแต่ว่าเราจะชอบแบบไหน เราอยากจะได้ที่พักแบบไหน เราสามารถเลือกสไตล์การเที่ยวของเราได้ อันนี้หญิงมาแบ่งปันแบบว่า ครั้งแรกเหมือนกันที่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 มาแคมปิ้งแบบนี้ หญิงก็เลยคิดว่ามันมันก็เป็นอะไรดีๆ ที่เราสามารถเอามาแบ่งปันให้ทุกคนที่เผื่อเขามีความสนใจคล้ายๆ เรามองหาอะไรคล้ายๆเรานะคะ
ถ้าเพื่อนๆชอบสถานที่เที่ยวที่เหมาะสำหรับครอบครัวนะคะ เพื่อนฝูง แล้วก็มีกิจกรรมแน่นๆ แล้ว อืม เออ แล้วก็มีความสะดวกสบายด้วยหญิงแนะนำที่นี่เลยค่ะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีคำถามสงสัยหรืออยากให้หญิงตอบอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเดี๋ยวหญิงมาตอบให้นะคะ คลิปนี้หญิงจะไปแล้วค่ะ เด็กมาตามแล้ว เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เราจะได้เจอกันบ่อยๆ คลิปนี้หญิงไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย